ครับแล้วแล้วครับเนี่ย แล้วเราก็สิเป็นนี่ครับออกมาลักษณะนี้ครับเนี่ย อันนี้ก็ที่ไว้แขวนเนื้อแขวนเนื้ออบ อบหนูอบหมูอบเนื้อได้เบิดแล้วครับเนี่ย เตาก็อยู่ข้างในนี่ครับ
เตา
สวัสดีครับ วันนี้อ๋องพนมรุ้งกับสีผ้าพี่ผ้าน้องมาเฮ็ด โอ่งอบหนูครับ อบหมูอบไก่ได้เบิดแล้วครับ เอาโอ่งที่เหลือใส่ครับ นี่ครับ สิมาเฮ็ด โอ่งอบครับเป็นเตาอบครับเฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดเดี๋ยวสิเฮ็ดสู่พี่สู่น้องมึงครับว่าสิเป็นแนวใดครับ มาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับแล้วก็ซื้อเตามาก่อนแล้วก็ขีด วงกลม กระดาษก่อนครับเนี่ย นี่ครับคนเฮ็ดอาจารย์หมึก กระดาษขีดแล้วก็ จวดจานเลยครับ
เฮ็ดแบบง่ายๆครับบ่ต้องมีหยังหลายครับ
เรียบร้อย
ใส่ที่ก็ปาดเลยครับ
ไปเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
เตาล่องลองตั้งล่องเบิ้งว่ามันลงหอดใส คันมันยังขับเขาก็รอออกอีก
บ่ได้นะ บอก
ตัวมันสิล้มลงลิ้นที่มันสิหอดสิ
จะเอาสิ นี่ครับ ขีดเลาะอ้อมเบิ่งเรื่อยๆครับ อันนี้คือเฮ็ดแบบรวดเร็ว กาวเลย ก็ต้องเอาลวดมาหัดขีดวงกลมให้ยากครับ ระดับช่างฝีมือ แล้วก็เจียร่องมึงเรื่อยๆครับ ให้มึงหนีวิทย์ก้นองครับเนี่ย ให้เตามึงหนีวิทย์ก้นองก็โอเคครับ
ตัวนี้เจาะหูบ่ให้น้ำมันข้างวง
เรียบร้อยครับนี่คือเจาะหูไปน้ำมันมาค้างโอ่งครับเนี่ย
เวลาอบไก่น้ำมันมันสิย่อยลง
เวลาอบไก่น้ำมันที่ย่อยลงก็ ให้มันไหลออกจากในหูนี่นะครับเนี่ย
น้ำมันคนก่อน
ขั้นตอนต่อไปก็สิ เฮ็ดหม่อง แขวนไก่ครับ หม่องแขวนเนื้อแขวนไก่ ที่ไว้อบหนู
ไปหากาแดนที่ได้แนวโมวันอาทิตย์มันร้อนตาเปียก
เจาะสินะครับเนี่ย เจาะไว้ใส่เอาเหล็กตัวนี้ใส่
เอาไปแล้ว
ข้างในเอาไว้ห้อย แนวย่าง
เก็บให้ทำกันนี่นะ
เจาะน็อตครับยึดไว้
ไปส่งยายมาไปลังดินน้ำเพิ่นนั่นเอานมไปส่ง
เจาะหูสิก็สิเอาน็อตใส่สินะครับนี่
อาจารย์
ใส่น็อตเพื่อจะเชื่อมเหล็กนี่
ใส่น็อตก็เชื่อมเหล็กใส่ครับแบบนี้นี่
ดัดเหล็กโค้งๆใส่
เอาไว้ห้อย
ว่าจะห้อย
แนวย่างแนวอบ
แองมันแตกมันได้ใส่ง่ายมันเป็นประโยชน์นะ ฮะ
เอาโอ่งเก่าเนี่ยครับมาเฮ็ดให้เป็นประโยชน์ครับ
จับของมันไปใส่แล้วคอยอยู่หัวเนาะเขาเห็นเขากำลังนั่งเบิ่งเขาอยู่นี่
นี่ครับ เดี๋ยวเราใส่น็อตก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับเนี่ย สี่มุม แล้วก็สี ด้านเล็กตัวนี้เป็นวงกลมครับ ด้านเป็นวงกลมก็สีเอามาเชื่อม ข้างในนี่ครับอ้อมนี่ครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งครับว่าจะเป็นแนวไหน
ทางหลายเลยเด้อ โอ้เหรียญนี่
นี่ครับ เดี๋ยวเส้นน็อตแล้วก็ เอาเหล็กที่ดัดไว้เพื่อหันเชื่อมครับอันนี้ เชื่อมมาข้างในทีละครับเนี่ย เอาไว้แขวน แนวอบครับ ย่างหนูย่างเนื้อย่างปลาได้เบิดแล้วครับเนี่ย ครับแล้วแล้วครับเนี่ย แล้วเราก็สิเป็นนี่ครับออกมาลักษณะนี้ครับเนี่ย อันนี้ก็ที่ไว้แขวนเนื้อแขวนแนวอบ อบหนูอบหมูอบเนื้อได้เบิดแล้วครับเนี่ย เตาก็อยู่ข้างในนี่ครับ
เตามาเบิ่งเตามันได้อยู่ลักษณะนี้
ก็จะมี หูระบาย น้ำหมอกน้ำมันออก นี่ครับเป็นอันเรียบร้อยครับ ล่างก็ที เตาก็สิเป็นที่ครับ หูระบายอากาศครับนี่ เวลานี้ลมก็สิพัดให้ไอ้ตาถ่านมันติดครับ สิทำให้เกิดความร้อน เวลาอบก็สินี่ครับ ฝีมือรังสรรค์จากอาจารย์เมิกครับ นี่ครับ เจาะฮูน็อตพี่ครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวมีหยังมาอบให้พี่ให้น้องเบิ่งก็สิเอาลงให้เบิ่งเรื่อยๆเลยครับ ว่าสิจับหนูมาลองอบเบิ่งอยู่นี่ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ
ฝาโอ่งบ่มี หาฝาโอ่งมาเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวมีหยังมาอบให้พี่ให้น้องเบิ่งก็สิเอาลงให้เบิ่งคือเก่าแหละครับ หาแนวอบก่อนครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ